รับผิดชอบในหน้าที่ มีสามัคคี มีเมตตา โรงพยาบาลลำปาง ได้ร่วมสรรสร้างคุณธรรมความดี ให้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรี
พระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคณะผู้บริหารและก็บุคลากรของโรงพยาบาลลำปางทุกท่านนะครับ วันนี้ครบรอบ ปีที่ 78 ของการเปิดให้บริการ โรงพยาบาลลำปางวันนี้ เมื่อ 78 ปีที่แล้ว ทุกปีเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรกัน แต่ว่า ในปีนี้ ด้วยสถานการณ์ต่างๆ ก็เลยทำให้เราต้องปรับท่านผู้บริการก็เลยถือโอกาสให้จัดแบบเรียบง่าย แต่ให้เกิดปัญญาและที่สำคัญก็คือแสดงจิตสำนึกแห่งการรู้คุณผู้ที่มีพระคุณต่อโรงพยาบาลลำปางขออนุญาตให้ บุคลากรของเราได้รู้จักประวัติ ของโรงพยาบาลนะครับ ที่อาจจะ พวกเราสงสัยกันว่าเอ๊ะ รู้สึกอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ผมเองก็ได้ทำหน้าที่สอบหาข้อมูลเดิมจากที่ท่านผู้อำนวยการนายแพทย์ธานีลิ้มทองได้ทำไว้ก็พอสมควร และก็ต่อเติมเต็มจากทายาทของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ โดยเฉพาะผู้ให้กำเนิดโรงพยาบาลลำปาง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเป็นการทำแบบเร่งรีบ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย แล้วก็วันนี้มีทายาทของแต่ละท่านเดี๋ยวสักครู่คงจะได้ขออนุญาตแนะนำนะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ ชมคลิปประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโรงพยาบาลลำปางของพวกเรากันก่อนครับเรียนเชิญครับ โรงพยาบาลลำปาง เดิมชื่อ โรงพยาบาลเทศบาลเมืองลำปาง ในสมัยท่านรองอำมาตย์ตรีขุนอุทานคดี หรือนายประยูรขันธรักษ์เป็นนายกเทศมนตรี ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดโรงพยาบาลลำปางโดย เมื่อปีพุทธศักราช 2480 ท่านได้ขออนุมัติงบประมาณจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำปางในขณะนั้น เพื่อขอใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองลำปาง เพื่อจัดซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลแทนสุขศาลาซึ่งคับแคบ โดยมีนายแพทย์เปี่ยมมุสิกะภูมะ อนามัยจังหวัดในขณะนั้นเป็นผู้ให้การสนับสนุน โดยท่านได้จัดหาซื้อที่ดินที่ประตูชัย ซึ่งเป็นที่นารวมทั้งสิ้น 81 ไร่ ในราคาไร่ละ 100 บาท รวมทั้งสิ้น 8,100 บาท ต่อมาได้จัดทำแบบแปลนเพื่อทำการก่อสร้างตึกอำนวยการ และได้ตั้งงบประมาณก่อสร้างไว้ในปีพุทธศักราช 2483 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันที่คณะของท่านก็ได้ครบอายุสมัยในปีที่ 1 เช่นกัน และได้พ้นจากตำแหน่งไปเมื่อ 24 เมษายน พุทธศักราช 2483 และต่อมาคณะเทศมนตรีชุดใหม่ก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทน โดยมีคุณมาลารักษ์ระบิน เป็นนายกเทศมนตรีต่อจากท่าน และได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จ โรงพยาบาลลำปางเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 โดยมีผู้อำนวยการคนแรกคือ นายแพทย์ศรีรัตน์ บุญเฉลียว และปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2515 รวมระยะเวลา 30 ปี ตลอดระยะเวลาของการบริหารงานของท่าน ได้ชวนคหบดีชาวลำปางมาร่วมพัฒนาโรงพยาบาลลำปางดังนี้ นางเต่า จันทรวิโรจน์ สร้างตึกพนาสิทธิ์ ซึ่งเป็นตึกสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่อาพาธ สิ้นค่าก่อสร้าง 269,963 บาท 30 สตางค์ ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2494 นายน้อยคมสัน สร้างอุทิศตึกคมสัน เป็นตึกคนไข้สามัญชายชั้นเดียว สิ้นค่าก่อสร้าง 285,000 บาท เปิดรับรักษาคนไข้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2495 นางลางสาดคมสัน อุทิศเงินครั้งแรกจำนวน 200,000 บาท และได้เงินสมทบจากผู้บริจาครายอื่นอีกจำนวน 369,272 บาท 80 สตางค์ ร่วมสร้างตึกสูติกรรม รวมค่าก่อสร้างทั้งหมด 849,272 บาท 82 สตางค์ ตึกสูติกรรมเปิดรับผู้ป่วยเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2500 นายพงษ์สวัสดิ์ สุริโยไทย สร้างอุทิศตึกรังสีสุริโยไทย สิ้นเงิน 356,000 บาท ค่าเรเดียมและอุปกรณ์ 172,025 สตางค์ ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2501 นางทองใบทิวารี สร้างอุทิศตึกทองใบทิวารี เป็นเงินจำนวน 150,000 บาท สมทบกับโรงพยาบาลอีก 9,930 บาท 50 สตางค์ รวมค่าก่อสร้างเป็นเงิน 159,930 บาท 50 สตางค์ เปิดบริการเมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2505 นางบุญนาค บุปผาเจริญ สร้างอุทิศตึกบุปผาเจริญ เป็นเงินจำนวน 180,000 บาท สมทบกับเงินบำรุงของโรงพยาบาลอีก 10,949 บาท 50 สตางค์ รวมค่าก่อสร้าง 190,949 บาท 50 สตางค์ เปิดรับผู้ป่วยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2506 พญาราชวรัยการและคุณหญิง สร้างอุทิศตึกพญาราชวรัยการและคุณหญิงจำนวนเงิน 200,000 บาท สมทบเงินบำรุงของโรงพยาบาลอีก 30,940 บาท 89 สตางค์ เปิดทำการเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2507 นางบัวคำทิพย์แสงทอง สร้างอุทิศตึกบัวคำทิพย์แสงทอง สร้างจากเงินบริจาคจำนวน 250,000 บาท เปิดทำการเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2510 นายคำมั่น นางบุญนาคมณีนันท์สร้างอุทิศตึกคำมั่นบุญนาคมณีนันท์จากเงินบริจาคจำนวน 200,000 บาท ได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2510 คุณพ่อสุคำ คุณแม่ชื่น ชุ่มอินทรจักร สร้างอุทิศตึกสุคำเป็นจำนวนเงิน 1,205,116 บาท เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2526 นายแพทย์สนิท โชติเวชดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 2 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2515 ถึง 29 กันยายน 2517 นายแพทย์ทวี เกษมสวัสดิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนที่ 3 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 30 กันยายน 2517 ถึง 1 พฤศจิกายน 2519 นายแพทย์จิรศักดิ์ เนตราคม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนที่ 4 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 28 ธันวาคม 2519 ถึง 7 มกราคม 2524 นายแพทย์ยุทธนา เวชโอสถ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 5 ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2524 ถึง 5 มกราคม 2527 นายแพทย์นพดลสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 6 ดำรงตำแหน่ง 6 มกราคม 2527 ถึง 16 พฤษภาคม 2532 นายแพทย์นครทัพสุด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 7 ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2532 ถึง 30 กันยายน 2539 แพทย์หญิงสุจินต์วงศ์ชูศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 8 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 15 ตุลาคม 2539 ถึง 30 กันยายน 2545 แพทย์หญิงเขมรัศมีขุนศึกเมงราย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 9 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 6 มกราคม 2546 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2548 นายแพทย์ชัชวาลสิรินิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 10 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2548 ถึง 28 มีนาคม 2549 นายแพทย์ชัยเลิศกุลกลการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 11 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 4 เมษายน 2549 ถึง 30 กันยายน 2550 นายแพทย์ทรงวุฒิทรัพย์ทวีสิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 12 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 8 มกราคม 2551 ถึง 1 ตุลาคม 2556 นายแพทย์ธำรง หาญวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 13 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 ตุลาคม 2556 ถึง 9 ตุลาคม 2557 นายแพทย์ธานี ลิ้มทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 14 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 9 ตุลาคม 2557 ถึง 30 กันยายน 2561 นายแพทย์ทรงวุฒิ ทรัพย์ทวีสิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 15 เป็นครั้งที่ 2 ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 ตุลาคม 2561 ถึง 30 กันยายน 2562 และปัจจุบัน นายแพทย์บรรเจิด นนทสุด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางคนที่ 16 ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เราไปฟังกันครับ
บนพื้นฐานบริบทของโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ที่เป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข เราให้บริการในทุกด้านอยู่แล้วที่เป็นด้านตติยภูมิ แต่ทำไมผมถึงมาเน้นด้านหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง ผมใช้คำว่าศูนย์ความเป็นเลิศด้านหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรงพยาบาลลำปางเนี่ยคือ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาต่อยอดค่อนข้างมาก จนเรากล้าบอกได้ว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศ ทั้งในเรื่องของสถิติของผู้มารับบริการ เนื่องด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องของบุคลากร เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่เราได้ต่อยอดมาตลอด 10 ปี สามารถที่จะขยายขอบเขตการให้บริการ ไม่ใช่เฉพาะคนลำปาง เรียกว่าทั่วประเทศ คือพูดง่ายๆมั่นใจขนาดว่าถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง ถ้าบินได้ให้บินขึ้นมาเลย เรามั่นใจขนาดนั้น